สำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะพามาชมที่ดินแปลงสวยนะคะ เป็นที่ดินที่เจ้าของต้องการขายด่วนนะคะ ลดราคาเร่งขายลงมานะคะเอ่อเป็นที่ดินที่ราคาจับต้องได้นะคะ เป็นราคาที่ไม่แพงนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็พบกับหนึ่งนุชเช่นเคยนะคะ จากทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะพามาชมที่ดินแปลงสวยนะคะ เป็นที่ดินที่เจ้าของต้องการขายด่วนนะคะ ลดราคาเร่งขายลงมานะคะเอ่อเป็นที่ดินที่ราคาจับต้องได้นะคะ เป็นราคาที่ไม่แพงนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้ก็จะตั้งอยู่ในเขตของเทศบาลตำบลสระพระนะคะ อยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านประคำนะคะ หมู่ที่หนึ่งตำบลสระพระอำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมาค่ะสำหรับพื้นที่ของเรานะคะก็เจ้าของได้เคลียริ่งใหม่ๆเลยนะคะเคลียริ่งพื้นที่เอาไว้โล่งๆแบบนี้เลยนะคะภาพของแปลงที่ดินเนี่ยก็จะเห็นได้จากภาพมุมสูงนะคะเป็นที่ดินที่เป็นที่ไร่นะคะเป็นที่ไร่ที่สูงกว่าระดับถนนสาธารณะด้านหน้านะคะสำหรับพื้นที่ของเรานะคะก็เป็นพื้นที่ที่มีเส้นทางการเข้าออกสะดวกนะคะมีด้านหน้านะคะอยู่ติดกับถนนสาธารณะที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะก็อยู่ติดกับถนนถึงหนึ่งร้ ร้อยสี่สิบห้า เมตรเลยนะคะ ก็ถนนด้านหน้าแปลงก็จะเป็นถนนของทางเทศบาลนะคะ มีความกว้างอยู่ถึง หก เมตรเลยนะคะ เป็นถนนที่เอ่อ เข้ามาจากถนนลาดยางเพียงแค่ หนึ่งร้อย เมตรเท่านั้นเองนะคะ จากเราไปอีก หนึ่งร้อย เมตรนะคะ ก็จะเป็นถนนลาดยางนะคะ พื้นที่ของเราก็จะอยู่ใกล้กับ ตัวที่ว่าการอำเภอนะคะ ตัวเทศบาลมาเพียงแค่ เก้าร้อย เมตรเท่านั้นเองนะคะ ก็ อยู่ไม่ไกลจากตัวอำเภอพระทองคำนะคะ ก็จะอยู่มาทางด้านหลังของอำเภอพระทองคำเพียงแค่ เก้าร้อย เมตรเท่านั้นเองค่ะ สำหรับถนนสุรนารายณ์นะคะ ก็อยู่ห่างแปลงของเราไปเพียงแค่ หนึ่ง กิโลเมตรนะคะ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองศูนย์ห้า นะคะ ถนนสุรนารายณ์เนี่ยค่ะพื้นที่ของเรานะคะก็จะเป็นที่ไร่นะคะ เป็นที่ไร่ที่มีดินดีมากๆเลยนะคะ ก็จะเห็นลักษณะของดินนะคะ ก็จะเป็นดินร่วนนะคะ เป็นดิน ที่ปลูกพืชผักผลไม้อะไรก็งามนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหา ที่ดินราคาถูกๆนะคะ มาไว้สำหรับทำเป็นบ้านสวนได้ค่ะ จะมาปลูกเป็นผลไม้เนี่ยก็ได้นะคะ เนื่องจาก ที่ดินนะคะ ก็จะมีลักษณะของดินเนี่ยเป็นดินดีมากๆเลยนะคะ หรือจะมา ปลูกเป็นพืชไร่นะคะ ซื้อเก็บไว้เป็นทรัพย์สมบัติเพื่อให้เช่าทำการเกษตรเนี่ยได้นะคะ ภายในแปลงนะคะก็จะมีบ้านสวน อยู่หนึ่งหลังนะคะ ก็เป็นบ้านสวนที่สร้างไว้แล้วก็ไม่ได้มาอยู่นะคะ มีสระน้ำอยู่ด้วยหนึ่งลูกนะคะ ก็เป็นสระน้ำลูกยาวๆค่ะ อยู่ ด้านหน้าเลยนะคะ ก็ของเรานะคะก็จะมีหน้ากว้างนะคะ หันมาทางทิศตะวันออกนะคะ สำหรับทางด้านทางทิศตะวันออกนะคะ ก็จะอยู่ติดกับถนนสาธารณะอยู่ที่ หกสิบ เมตรนะคะ แล้วก็ทางด้านทางทิศใต้นะคะ ก็จะอยู่ติดกับถนนสาธารณะอยู่ที่ แปดสิบ เมตรนะคะ ทางด้านทางทิศตะวันออกนะคะ ก็จะอยู่ ติดกับถนนสาธารณะอยู่ที่ หกสิบห้า เมตรนะคะ แล้วก็ทางด้านทิศใต้นะคะ ก็จะมีส่วนที่อยู่ติดกับถนนสาธารณะอยู่ที่ แปดสิบห้า เมตรค่ะ ค่ะสำหรับไฟฟ้าประปานะคะ และเพื่อนบ้านพร้อมเลยนะคะ มีเพื่อนบ้านอยู่ติดกับแปลงที่ดินนะคะ แล้วก็ไฟฟ้าประปาเนี่ยอยู่ด้านหน้าเลยนะคะ ก็เห็นได้จากภาพนะคะ ลักษณะรูปแปลงนะคะ ก็จะเห็นได้จากภาพมุมสูงค่ะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ เอกสารสิทธิ์นะคะ เป็นโฉนดคุดแดงเนื้อที่รวมนะคะ ก็ สิบเอ็ด ไร่ หนึ่งงาน ยี่สิบเก้า ตารางวานะคะสำหรับพื้นที่ของเรานะคะ ก็มีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงเนี่ยทั้งหมด สาม ใบนะคะ เป็นพื้นที่ติดต่อกันค่ะ เป็นที่ไร่นะคะ ดินนี่ดีมากๆเลยนะคะ อยู่ใกล้ๆตัวอำเภอพระทองคำเลยนะคะ ก็ เก้าร้อย เมตรจากตัวอำเภอนะคะ จะเดินทางไปยังตลาดสดนะคะ โรงพยาบาลที่ว่าการอำเภอนะคะ หรือห้างสรรพสินค้าเนี่ยก็ เก้าร้อย เมตรเท่านั้นเองนะคะ ทางเข้าออกสะดวกมากๆเลยค่ะสระน้ำที่อยู่ด้านหน้านะคะ ที่อยู่หน้าแปลงที่ดินนะคะ ก็จะมีสระน้ำหนึ่งลูกยาวๆอย่างนี้นะคะ มาพัฒนามาปรับปรุงพื้นที่นิดหน่อยนะคะ ก็จะได้ พื้นที่ที่มีความสวยงามมากๆเลยนะคะ ลักษณะของดินเนี่ยเป็นดินดีด้วยนะคะ บริเวณนี้ก็สามารถที่จะ เจาะน้ำบาดาลใต้ดินขึ้นมาใช้ในการเกษตรได้ด้วยนะคะ น้ำก็จะเป็นน้ำจืดค่ะ ค่ะก็อยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชมาก็ประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ออยู่ห่างจาก กรุงเทพมหานคร สองร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตรนะคะสำหรับพื้นที่บริเวณนี้นะคะ ก็ไม่มีประวัติน้ำท่วม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของเราก็จะเป็นที่เนินที่สูง สูงกว่าระดับถนนสาธารณะด้านหน้าด้วยนะคะ ดินดีมากๆเลยค่ะ ใครที่กำลังมองหาที่ดินนะคะ ราคาถูกๆนะคะ เป็นที่ดินที่ขนาดพื้นที่พอเหมาะนะคะ สิบเอ็ด ไร่หนึ่งงาน ยี่สิบเก้า ตารางวานะคะ เจ้าของลดราคาลงมานะคะ เหลือขายยกแปลงเนี่ยไร่ละเพียง หนึ่งแสน เจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ มีใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถเดินทางมาชมที่ดินของเราได้นะคะ หรือจะแอดไลน์สอบถามรายละเอียด ได้นะคะ หรือจะโทรสอบถามเพิ่มเติมมาได้ค่ะสำหรับช่องทาง ไลน์นะคะ ก็จะเป็น แอท พี เอ เค ไอ เอ็น เก้าเก้าเก้า ค่ะ หรือจะโทรสอบถามโดยตรงได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ นะคะ คลิปนี้ขอขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีนะคะ